กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมนำท่าลดแขนมาแนะนำให้ทุกท่านลองทำดูนะครับเป็นยังไงครับได้ผลไหมครับมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมอยากรู้จริงๆโอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมนำท่าลดก้นนะครับสำหรับใครที่ก้นเริ่มย้วยเริ่มหย่อนนะครับเรามาลองท่านี้กันดูนะครับมีประมาณสี่ท่านะครับลองทำทำเซตแรกเซตแรกเลยนะครับผมจะทำเซตแรกให้ดูนะครับทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะครับเซตนี้ แล้วก็ไปเพิ่มเซตของตัวเองนะครับให้ทำประมาณสี่เซตโอเคตามนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ นี่เลยเจ้าตัวเสื่อตัวนี้ครับตัวเสื่อตัวนี้เสื่อโยคะนะครับหรือว่าใครมีอะไรที่นิ่มๆนะครับมาลองเอาไว้นั่งเอาไว้นอนอย่างนี้นะครับประมาณนี้ส่วนใครอยากเพิ่มน้ำหนักครับก็ไปหาดัมเบลมาหรือว่าหาไม้หรือว่าหาขวดน้ำก็ได้นะครับที่มันพอมีน้ำหนักหน่อยนะครับมาลองทำตามกันโอเค มาลุยกันครับผมสำหรับท่าแรกเลยเดี๋ยวตัวนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ ท่าแรกนะครับ squat squat กันเลยมาถึง squat กันเลยเราเน้นก้นโดยเฉพาะเลยวันนี้โอเค มา พร้อมสิบห้าทีหนึ่งสองสามไป แล้วสะโพกไปด้านหน้าด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สี่ สิบห้าอ่า เชิดตรงเหยียดเตะขึ้น สองข้างละสิบห้าเหมือนกันสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า โอเคเป็นท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปท่าที่สามนะครับท่าหลังนะครับผมพยายามโฟกัสขาด้านหน้านะครับที่ก้าวไป ทำเราจะทำทีละข้างนะครับท่าสิบห้าทีพร้อม ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สามสิบสี่สิบห้าโอเค เปลี่ยนข้างนะครับผมเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าโอเค ปิดท้ายด้วยท่าที่สี่นะครับใช้เสือแล้วทีนี้ อ่า สิบห้าครั้งพร้อม ไป หนึ่ง สองหุบก้นด้วยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าโอเค จบแล้วนะครับกับสี่ท่าช่วยกระชับก้นนะครับสำหรับใครที่ก้นมีการหย่อนการย้วยนะครับ ลองทำสี่ท่านี้ครับ ได้ผลแน่นอนครับผม เราก็ทำตามนี้ไปเลยครับ อันนี้คือนับเป็นหนึ่งเซตนะครับ สิบห้า ครั้งนะครับ คือ สิบห้า ครั้งพัก สามสิบ วิ สิบห้า ครั้งพัก สามสิบ วิ อย่างนี้ สี่ท่านะครับ สุดท้ายนะครับช่วยฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Again. See you again. See you again.